สวัสดีครับ มาดูชุดกินปลาอัปเดตอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่นะครับนี่ ชุดกินปลาอัปเดต แต่ลูกค้าเพิ่มเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานก็ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมา ชุดกินปลาเป็นชุดดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมที่ ลูกค้าจะได้เป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานกันฝุ่นแบบนี้ครับสองคูณสองอัปเดต sub bass เทอร์โบสิบแปด นิ้วนะครับเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานแบบนี้ก็สวยๆแบบนี้นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน ตู้เสียงกลางเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์เหมือนกันครับนี่ครับ เราเลยอัปเดตขึ้นมา ได้นะครับ ชุดตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปด นิ้วกินปลาอัปเดต สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะมาเป็นชุด สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะเป็น sub bass เทอร์โบสิบแปด นิ้วนะครับนี่ดอก สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับนี่ sub bass เทอร์โบไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันให้สวยนะครับ นี่ก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม ฟิลเตอร์โรงงานนะครับ เดี๋ยวตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน sub bass ครับ ดูนะครับนี่เป็นตะแกรงปั๊มที่สวยแบบนี้ครับนี่ตะแกรงปั๊มต้องมีฟิลเตอร์โรงงานให้ครับนี่งานสีโจตันนะครับทั้งหมดสองใบดอก สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้ว ส่วนเสียงกลางก็เป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วครับดอก หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับ สี่ร้อย วัตต์แหลม unit คอม สี่สี่ network ในตัวตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเหมือนกันครับนี่ตะแกรงปั๊มกอดข้างบนแบบนี้ งานสีโจตันที่สวยนะครับ หูจับเหล็กสลักลูกปืนลูกยางกันกลิ้ง นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ไม้อัด ยี่สิบ มิล นี่นะครับไม้อัด ยี่สิบ มิลสวยๆไม้อัดเทคุณภาพตรงหูจับนี้ เพจหลบฝน ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนะครับ ทั้งหมดสองใบ ระบบสายครบเซตนะครับ ระบบสายครบชุดเลยครับวันนี้ วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ ที่อุบลราชธานี Power Amp ก็จะเป็น เอ็ม ที แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสองก็มี Equalizer มีคอร์ส แล้วก็มีไมลอย นี่ไมลอยจูนขึ้นได้ครับ Pro หนึ่งหนึ่งหนึ่งจูนขึ้นได้ มีกระเป๋าให้เรียบร้อยแบบนี้สวยๆนะครับ นี่กระเป๋าครบเซตแล้วก็ rack ขนาด แปด ยู ลึก ยี่สิบสี่ นี่ครับ rack แปด ยู ลึก ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด อีกหนึ่งตัว มิกเซอร์เป็นรุ่น สี่ Channel นะครับ สี่ Channel สาม Parametric ตัวนี้เสียงดีครับ มี aux มีเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับนี่ แล้วก็มี Equalizer แล้วก็มี เอฟเฟกต์หนึ่งร้อย โปรแกรม ยู เอส บี Bluetooth Phantom สี่สิบแปด โวลต์ ครบเซตพร้อมใช้งานนะครับนี่ วันนี้ลองทิปอีกหนึ่งชุดแล้ววันนี้ชุด กินปลาอัปเดตนี่ครับนี่ สองคูณสองอัปเดต สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ส่วนเสียงก็ลูกค้าสามารถอัปเดตแล้วก็ชมฟังเสียงได้ครับนะครับฟังเสียง นะครับได้ครับเนี่ยนี่ rack ก็เป็น rack สองฝาครับนี่ผิวผิว Kevlar มุมอลูมิเนียม หูยกครับมีฝาหน้าแล้วก็ฝาหลังครับ ผิว Kevlar สวยๆนะครับมิกเซอร์ดูครับร้อยโปรแกรมครับ นี่ครับ sub bass เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับนี่ เพิ่มตะแกรงปั๊มโรงงาน รวมกันหมดในชุดนี้ก็ สี่หมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเป็นชุดโปรใหม่ล่าสุดเลยนะครับ งานสีโจตันให้สวยนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานดอก สิบแปด Pro ทู แม่เหล็ก สอง ก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้ สี่ นิ้วนะครับวันนี้ สิบเก้า มีนาคมที่อุบลราชธานีดูไมลอยครับนี่ครับนี่ ไมลอยมีกระเป๋าให้เรียบร้อยไมค์ตัวนี้จูนขึ้นได้นะครับจูนขึ้นได้ทั้งหมดสองตัวหนึ่งชุดนะครับนี่ครับนี่ นี่ครับนี่เสียงดีเสียงหนาครับปลั๊กไฟ ที ดี แปด อีกหนึ่งตัว ท่านที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงอยู่ก็ฝากติดตามชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ที่อุบลราชธานีกับ สิบเก้า มีนาคม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับนี่นะครับอัปเดตโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสอบถามข้อมูลที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าติดตามที่แฟนเพจกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีและที่ Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่หรือว่าติดตามที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอ ติดตามได้ทุกช่องทางของการติดตามนะครับลูกค้าสะดวกทางช่องทางไหนก็เข้าไปกดติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับนี่ขอบคุณทุกการติดตามอัปเดตวันนี้ลองทิปอีกหนึ่งวันส่วนเสียงลูกค้าก็สามารถรับชมคลิปได้ทั่วๆไปนะครับชุดสองคูณสองนี้รีวิวบ่อยมากครับ สองคูณสองก็เป็นชุด เซตเดียวกันนะครับสำหรับชุดกินปลานะครับมาต่างแค่ตะแกรงปั๊มแค่นี้ครับเพิ่มตะแกรงปั๊มโรงงานขึ้นมา แค่นี้นะครับเพิ่มตะแกรงปั๊ม แล้วก็เพิ่มฟิลเตอร์ขึ้นมานะครับ นี่เพิ่มตะแกรงปั๊มเพิ่มฟิลเตอร์ขึ้นมานะครับนี่โปรดีทีเด็ด นี่ครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับท่านที่กำลังมองหาอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ